สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เปิด 10 ตัวเต็งลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 สถานพนันถูกกฎหมายประจำเมืองผู้ดี ยกทีมเต็งลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ฟุตบอลโลก 2022 ครั้งที่ 22 หรือฟีฟ่าเวิลด์คัพกาตาร์ 2022 เหลือเพียงอีกราว 1 สัปดาห์ ก่อนจะเปิดฉากอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นที่ประเทศกาตาร์เป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะทำการแข่งขันระหว่าง 20 พฤศจิกายน ถึง 18 ธันวาคม โดยมีทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายจำนวน 32 ทีม แบ่งเป็นกลุ่ม A ถึง H หาทีมอันดับที่ 1 ถึง 2 ของแต่ละกลุ่มเข้าสู่รอบ 2 ของการแข่งขัน สำหรับแบ่งกลุ่มประกอบไปด้วย กลุ่ม A กาตาร์เจ้าภาพ เอกวาดอร์ เซเนกัล และเนเธอร์แลนด์ กลุ่ม B อังกฤษ อิหร่าน สหรัฐอเมริกา และเวลส์ กลุ่ม C อาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก และโปแลนด์ กลุ่ม D ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย เดนมาร์ก และตูนิเซีย กลุ่ม E สเปน คอสตาริกา เยอรมัน และญี่ปุ่น กลุ่ม F เบลเยียม แคนาดา โมร็อกโก โครเอเชีย กลุ่ม G บราซิล เซอร์เบีย สวิตเซอร์แลนด์ แคเมอรูน กลุ่ม H โปรตุเกส กานา อุรุกวัย และเกาหลีใต้ ทั้งนี้ก่อนทำการแข่งขัน สถานรับพนันอย่างถูกกฎหมายของประเทศอังกฤษได้จัดลำดับประเทศตัวเต็ง หรือทีมที่มีลุ้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ในครั้งนี้ โดยมีดังนี้ ทีมชาติบราซิลได้รับเลือกให้เป็นเต็งหนึ่ง โดยเป็นทีมอันดับหนึ่งของโลก รวมถึงคว้าแชมป์มากที่สุด 5 สมัยในปี 1958 1962 1970 1994 และ 2002 เต็งสองทีมชาติอาร์เจนตินาได้รับเลือกให้เป็นเต็งสอง โดยเป็นทีมอันดับ 3 ของโลก รวมถึงคว้าแชมป์มา 2 สมัยในปี 1978 และ 1986 เต็งสามทีมชาติฝรั่งเศสได้รับเลือกให้เป็นเต็งสามโดยเป็นทีมชาติอันดับ 4 ของโลก และเป็นแชมป์เก่า รวมถึงฝรั่งเศสคว้าแชมป์รวม 2 สมัยในปี 1998 และครั้งล่าสุด 2018 เต็งสี่ทีมชาติสเปนได้รับเลือกเป็นเต็งสี่โดยเป็นทีมชาติอันดับ 7 ของโลก รวมถึงสเปนเคยคว้าแชมป์ได้ 1 สมัยคือปี 2010 เต็งสี่ทีมชาติอังกฤษได้รับเลือกเป็นเต็งห้าโดยเป็นทีมชาติอันดับ 5 ของโลก รวมถึงอังกฤษเคยคว้าแชมป์ได้ 1 สมัยคือปี 2966 เต็งหกทีมชาติเยอรมันได้รับเลือกเป็นเต็งหกเป็นทีมชาติอันดับ 11 ของโลก รวมถึงเยอรมันเคยคว้าแชมป์ได้ 4 สมัยในปี 1954 1974 1990 และ 2014 เต็ง 7 ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ได้รับเลือกให้เป็นเต็ง 7 โดยเป็นทีมชาติอันดับ 8 ของโลก รวมถึงเนเธอร์แลนด์ทำผลงานดีสุดเป็นเพียงรองแชมป์ถึง 3 ครั้ง ปี 1974 1978 และ 2010 เต็ง 8 ทีมชาติโปรตุเกสได้รับเลือกให้เป็นเต็ง 8 โดยเป็นทีมอันดับ 9 ของโลก รวมถึงเนเธอร์แลนด์ทำผลงานดีสุด คว้าอันดับ 3 ในปี 1966 เต็ง 9 ทีมชาติเบลเยียมได้รับเลือกให้เป็นเต็ง 9 โดยเป็นทีมอันดับ 2 ของโลก รวมถึงเบลเยียมผลงานดีสุดในฟุตบอลโลก 2018 เต็ง 10 ทีมชาติเดนมาร์กได้รับเลือกเป็นเต็ง 10 โดยเป็นทีมชาติอันดับ 10 ของโลก รวมถึงเดนมาร์กทำผลงานดีที่สุดรอบ 8 ทีมสุดท้ายปี 1998 ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ